งดังครองแสนแส
มาแล้วไอ้ตัวร้าย
บ เจ็บช้ำดังน้ำโยกแปร แปร แสบเหลือจะทน โอ้ ว่ากังหัน ทุกวันมันพาสะบัดวนอยากจะรู้จิต คนจะมุนกี่โหนก็บาน อย่างเดือนสิบสองพี่มองดังครองแสนแสบเจ็บช้ำมันน้ำยอก
แอบแอบ แอบเมียจะถือ
ลิ้นยาวทั้งคู่เลยสองคน
วาสนา
พี่ไปไหนมาเนี่ย
พี่มาทำหาเธอ
ไปทางไหนมา
โธ่ชีวิตนี้คิดว่ากูคงแก่ตายอีกแล้วไม่ได้เจอแล้ว กูก็โทรไปตามหาทั่วเลย
พี่ไปทางไหนหรอไม่เจอ
ตามไปถึงของแสนแสบ
ไปคลองแสนแสบ
ก็ไม่เห็นเธอยืนใจหายแวบแวบเนี่ยแล้วก็มาที่นี่เลยแล้วมาอยู่ในนี้เนี่ย
ว่าฉันโดนองค์อัศนัยจับมานะสิ
อะไรนะ พระองค์อัศนัย
ใช่แล้วตอนนี้เขาบอกกับฉันว่าเขาจะไปฆ่าพี่
เป็นกษัตริย์ยังจับเธอมา ปานั้น
จ๋า
เธอทำมายังไงเนี่ย
ก็องค์อัศนัยจับฉันมานะสิพี่
อัศนัยก็จับเธอมา
ใช่
อะไรกันวะ อ้าวเสด็จพ่อเสด็จแม่
เฮ้ยไม่ใช่ เสด็จพ่อเลยแม่ไหนนี่ศาลตายาย
ไม่
ฮะแล้วเธอใครกันเนี่ย
ฉันราณี
แต่งตัวสะสวยมานั่งยังไงที่นี่
ฉันเป็น
ผู้มั่นผู้มั่นของอัศนัยเขา
ใช่
ขนาดมีคู่มั่น แล้วยังวาสนาปานั้นมาคิดจะเอาทำเมีย แล้วบอกว่า เธอบอกใช่ไหมว่าฉันเป็นคนรักของเธอ
ใช่
กลับคิดจะฆ่า
ถูกต้อง
อย่างนี้ก็เจอกันหน่อยสิวะแป๊บ แป๊บ วู้ วู้